เงาเพื่อนๆมีอาการ มีอาการปลาบัวขยับ ไอ้ละปลา เพื่อนเห็นแล้วเห็นแล้ว ช่อนไอช่อน ช่อนครับไอช่อน ไอช่อนไอช่อน โอ้ยโอ้ยดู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 โอ้ ช่อนครับใส่สวย ตัวที่สามครับเพื่อนๆตัวที่สาม ที่สามใส่ของเนาะประเดิมของใหม่ ชนตัวที่สามโอ้ใส่เดียวกันเลย ใส่เดียวกัน ขอบคุณที่รับชมครับเพื่อนๆครับ